หมายความว่าไงสาวิตรี เป็นกำลังใจให้แม่นะคะทั้งๆที่กูทะเลาะกับอียานอยู่ มึงสมรู้ร่วมคิดกับอียานเหรอสาวิตรี ฮะตอบกูมาตรงๆก็ได้ สมรู้ร่วมคิดกันเหรอสาวิตรีกูทำเหี้ยอะไรให้มึงก่อน มึงแยกแยะอีเหี้ย อย่าสะเอะ ถ้าอยากกูจัดให้นะ กูเคยเตือนแล้วใช่ไหมคอมเมนต์แบบนี้หมายความว่าไง อียานมันกำลังทะเลาะกับกู แสดงว่ามึงไงสมรู้ร่วมคิดกับมันใช่ไหมอีสาวิตรี ฮะ โอ้กูก็อยู่ของกูกูไม่เคยไปด่าไปนี่มึงเลยนะมึงอย่าสตอให้มากอย่าตอแหลให้เยอะ ดูสันดานของตัวเองให้ดีอีสัตว์ กูอดมาหลายรอบหลายครั้งแล้วนะ เนี่ยมันบ่งบอกสันดานแม่พวกมึงจับมือกันป่ะ กูไปทำอะไรให้พวกเหี้ยมึง พวกเหี้ยมึงได้เสียอะไรกับกูก่อน ตอบกูมา อย่าสะเอะ ใครจะตาหน้าออกมาชี้หน้าแทนมันนะบอกมาได้เลยนะเลี้ยงหน้ามา เรื่องแบบนี้มันสมควรไหมกูถามเรื่องแบบนี้มันสมควรไหมอียานมาแทงข้างหลังกูแล้วกูไปทำเหี้ยอะไรให้อีสาวิตรี อีสาวิตรีไปคอมเมนต์แบบนี้มันเป็นเหี้ยอะไรมันสมรู้ร่วมคิดกันเหรอ เป็นเหี้ยอะไรก่อน ตอบมา อย่าเยอะพวกมึงอะอย่าโลกสวยอย่าสตอบอแหล เลิกตอหลกตอแหลกันได้แล้ว อะไรคือจริงอะไรคือไม่จริงอะบอกมา ฮะ พวกมึงอะไม่เคยมีความจริงกันถือมีดไปข้างหลังกันทุกคน ตอหลกตอแหลหลอกแดก ใครที่มีผลประโยชน์ให้เปิดแขนอ้ารับ ดีทุกคนแหละ ใครที่มีประโยชน์ให้อ่ะ หนูใจเย็นมาหลายวันแล้วค่ะหนูใจเย็นมาหลายวันแล้ววันนี้หนูขอนิดนึงให้มันรู้ไปเลยเพราะดูคอมเมนต์มันสิฉันบอกก่อนหน้าวันมาลืนแล้ววันก่อนนะแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งเรื่องฉันกับสาวิตรี โอ้ยเพื่อนกูนี่ก็โทรจัง นะ มาดียังไงก็ใช้ช่องคนอื่นมาไม่ต้อนรับนะคะ จะมาดีต้องใช้ช่องตัวเองมาอย่าไปปลอมแปลงช่องคนอื่นเข้ามาค่ะ จุดประสงค์มันไม่ใช่แล้วนะคะ เออ นะ จริงไหม สุดท้ายเป็นไงคะจะมาตอเหลไอ้โค้งเนี่ยไอ้โค้งเนี่ยมึงตัวดีนะไอ้สัส เดี๋ยว กูขอจัดมึงก่อนไอ้เหี้ยมึงเนี่ยโวนมาก มันบอกว่าอะไรนะ ผมเห็นไลฟ์มันแล้วแทบ ปาโทรศัพท์ทิ้งว่าสันหือ ไอ้โค้ง มึงอะเก็บโทรศัพท์ไปจำนำมาไปซื้อข้าวแดกเถอะไอ้เหี้ย สันดานอย่างมึงเหรอ เนาะไอ้สัตว์ นะ สู้ไม่ได้เอาพี่น้องมาอ้างทุเรศสิ้นดีครับรวม ทั้งแม่นอกไส้มันด้วยครับป้า ไอ้โค้ง ใครสู้ไม่ได้ แล้วเอาพี่น้องมาอ้างไอ้สัตว์ หืมไอ้โค้ง ไอ้สมองหีมด ไอ้สันดานหมาพวกมึง นี่และ family เนี่ยนะรูปสาวิตรีเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ กับกูอียานคือคู่กรณีกันคนอื่นอย่าเสือก กูไม่ต้องการให้เสือกถ้าคิดว่าจะไปเสือกเรื่องกูกับอียาน ไปกอดๆเดี๋ยวรู้เรื่อง แล้วอียานมันก็ไม่ต้องเอาสาวิตรีมาเป็นตัวประเด็นบังหน้านะไม่ต้องให้ เอฟ ซี ที่เขาเห็นต่างอะ แล้วมามองว่าโอ้โหกูนี่แย่นั่งด่าผู้แก่ชราวัย มึงอย่าคิดทุกคนต้องย้อนกลับไปดูผู้แก่ชราวัยว่าการกระทำของมันมันเป็นเหี้ยแบบไหน สันดานอย่างไร สารเลวแบบไหน กี่ปีต่อกี่ปีมาแล้วแต่ก่อนก็นั่งแทะนั่งแกะลูกของชัยพลสมพร สมมุตินะคะถ้าเมื่อวานนี้ ถ้างานเลี้ยงในห้องคาราโอเกะเมื่อวานนี้ ไม่ได้เป็นสดิ้ง โห ขอโทษนะคะอียานน่ะ ทำคลิป กระหน่ำซัมเมอร์เซลแล้ว ถ้าสมมุติว่าในงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้นะ เป็นน้องเอ่อเป็นโอมกับน้ำมนต์นะ ลูกของชัยพลกับสมพรเมื่อคืนนี้นะ อยู่ในงานเลี้ยง ในงานที่เขาสังสรรค์ ในผู้ใหญ่ที่มีงานสังสรรค์นะแล้วมีเด็กอยู่นั่นนะแล้วมีคนเอากล้องไปซูมถ่ายเด็กคนนั้นนะ ถ้าเป็นอียานเห็นในสภาพนี้นะคะ โอ้วันนี้สิบยี่สิบคลิปแล้วค่ะโจมตี แต่วันนี้เป็นไงคะไม่พูดถึงเลยค่ะปิดปากเงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกอย่างเป็นไปได้ดีด้วยการ happy ending อูเขาไปสังสรรค์กันเขาไปหนูนี่กูจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยนี่มันคือสัจธรรมสันดานของมันไงคะ คนของมันมันยังไม่ดูอ่ะ ถ้ามึงเป็นกลางมึงจะวิพากษ์วิจารณ์คนจริงๆมึงต้องรู้อ่ะเด็กอายุแบบนั้นมันเข้าสถานที่แบบนั้นแล้วมึงเอากล้องไปซูมแบบนั้นนะมันถูกต้องไหม คนโตนั่งแดกเหล้าแดกเบียร์ล้อมสังสรรค์นะมันไม่ผิดแต่มันผิดที่มีเด็ก อายุไม่ถึงสิบแปดด้วยซ้ำมั้งน่ะ อายุเท่าไหร่กูไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นลูกชัยพลกับสมพรป่านี้อ่ะอียานมันเล่นละมันเล่นกี่คลิปต่อกี่คลิปละโอ้โหมันลงละโอ้โหเป็นพฤติกรรมไม่ดีการที่ไปแบบอย่างนั้นแล้วเอาเด็กอย่างนั้นไปอย่างนี้มันต้องทำแบบนี้จริงๆแต่นี่มันไม่ทำมันไม่พูดเพราะอะไรคะ เพราะเป็นลูกของลูกนอกไส้ พูดไม่ได้ไงกลืนน้ำลายไม่ได้เพราะน้ำลายมันเหนียว จริงไหม อันนี้พูดอันนี้ถามนะคะ จากพฤติกรรมที่มันทำมาอย่างนี้เหรอเขาเรียกว่าคนดีถ้ามึงจะดีมึงต้องวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองคนอีสัตว์ เออาเออาอะไรกันนู่นน่ะคุณยายอย่างงู้นคุณยายงี้ไปเล่นบักแต่เต้กับยายสมควร การที่มันเล่นยายสมควรนะแม่ใครก็แม่สาวิตรี เอฟ ซี คิดหรือเปล่าล่ะ พวกคุณคิดไหมล่ะมันจริงใจหรือเปล่ามันจริงใจกับใครเอาดีๆอีห่าอีสันดานหมาแบบเนี้ยแล้วทุกคนจะมาโยงชี้หน้าด่าอีเต้ว่าไม่แฟร์ได้ไงคะใครเริ่มก่อนสันดานมันเริ่มก่อน ฮะ ทุกอย่างเวลาจะด่าใครเนี่ยติจางโอ้โหตัวเองเนี่ยเป็นแม่นอกไส้ที่ดีจะไม่ทิ้งผู้หญิงคนนี้จะ love ผู้หญิงคนนี้โอ้โหเพราะผู้หญิงคนนี้คือตัวเงินตัวทองเหรอ ตัวหาเงินหาทองนี่คะ ดูพฤติกรรมมันถ้าเป็นชัยพลสมพรวันนี้นะคะไม่เหลือวันนี้สิบคลิปยี่สิบคลิปโอ้ยิ่งกว่าไอ้ขาหมูอีก ไอ้หานั่นก็เกาะทุกสถานการณ์พอๆกับอียานหนังยานนี่แหละ อีหานี่ก็โอ้โห เห็นไหมพยายามจะไปเกาะแล้วไปคอมเมนต์เอ่ยคอมเมนต์ว่าอะไรนะ คอมเมนต์ว่าอะไรนะก็อือไอ้หนุ่มผมยาวโอ้โห มีใครนะไปคอมเมนต์บอกว่า อะไรนะ เก็บของหมดหรือยังเก็บของหมดหรือยัง อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะคะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่ากูหยุด กูไม่พูดถึงกูไม่อะไรนักหนาแล้วมาเป็นวันๆมาเป็นวันจะสองวันละ แต่มึงไม่หยุดอีสัตว์ มึงไม่หยุดอีเหี้ย พี่คิวคะช่วยช่วยเช็คหยุดแสมแพมนี่หน่อยมันเป็นช่องปลอมปะ พี่คิวช่วยเช็คให้หนูหน่อยน่าจะเป็นช่องปลอมนะ อืม เขาบอกว่า เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวเขาก็อะไรนะลืมหมูสิ้นเหรอ อืม